พี่น้องที่เคารพครับ ผมอยากจะบอกกับพี่น้องชาวกรุงเทพว่า ขอให้ท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่ท่านเซ็นทรัลทั้งหลาย แล้วก็ทางเกสร เปิดร้านค้าปกตินะครับ เพราะว่าเสื้อแดงที่มาเนี่ยมีทั้งมีสตังค์ และไม่มีตังค์แต่มีหัวใจรักประชาธิปไตยเหมือนกันครับ และคนเหล่านี้ เขาเป็นคนที่ ไม่ทำร้ายใครไม่ทำผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเขาจะไปแอบจิ๊กปล้นสะดมอะไรไม่มีคนเหล่านี้ไม่ใช่ สีแดงไม่มีนิสัยแบบนี้ ถ้าท่านเปิดร้านอาหารเนี่ยดีไม่ดีเอาสีแดงที่เขามาเจอกัน บางคนมีตังเขาอาจจะพาคนไม่มีตังไปเลี้ยงก็ได้ กิจการจะดีกว่าด้วยซ้ำ เปิดร้านค้าปกติเถอะ แล้วพี่น้องที่สัญจรไปมาก็หลบแถบนี้สักหน่อยนึงไม่เป็นไร
เอ๊ะอาจารย์ที่แกพูดเนี่ย แกเป็นใคร เหมือนกับจะไปรับรอง ว่าเสื้อแดงเนี่ยไม่มีจิตใจทำร้ายใคร
อืม
แต่ผมดูจากภาพที่อาจารย์ให้มาดูให้
ดูมาตั้งแต่ต้น
ดูมาตั้งแต่ต้นเนี่ย นั่นพวกคุณทักษิณหรือเปล่า
อืม
เป็นบริวารว่านเครือหรือเปล่า
ครับ
นั่นคือจิตใจรักประชาธิปไตยไม่ชอบความรุนแรง
อืม
และวันนี้แกบอกรับรองว่าพวกเสื้อแดงเนี่ยไม่ทำร้ายใคร
ครับ
แกรับรองได้หรืออาจารย์
ตัวแกเองยังรับรองตัวแกเองไม่ได้เลยที่ดูพระดูดูเมื่อกี้นี่
ครับ
ดูจากประวัติศาสตร์เนี่ยมันรับรองไม่ได้คนเขาถึงกลัว
ครับ อืม
ร้านค้าทั้งหลายปิดร้านหนีหมดสยามสแควร์ก็ปิด
อืม
แถวปทุมสี่แยกโอ้ยทุกแห่งปิดไปไหนใครเขาปิดไปไหนใครเขาออกมาโห่ไล่
ครับ ครับ
เพราะเขากลัวนี่พูดกันจริงๆ
อ่า
แล้วก็จะมาพยายามจะอ้างว่าเสื้อแดงที่มีตังก็มีนะ
ที่เขากลัวเนี่ยแล้วทำไมไม่เชื่อคำพูดของคุณทักษิณ
ก็อาจารย์คิดว่าคำพูดเขาเชื่อได้ไหมล่ะ
เหรอฮะ
คำพูดของทักษิณนี่พูดได้ไหมเชื่อได้ไหม
นี่เป็นเสื้อแดงตัวพ่อนะอาจารย์
ในที่สุดเขาก็เผยมาใช่ไหมว่าเขาเนี่ยอยู่เบื้องหลังการชุมนุมทั้งหมด
อ่า
เขาจึงบอกว่าอย่ากลัวเลยเปิดร้านเถอะพวกเขาเนี่ยมีตังนะจะได้พาพวกไม่มีตังไปกิน
อ้าวทำไมอาจารย์เชื่อว่าเขาเป็นคนอยู่เบื้องหลัง
ก็มันก็เห็นมาตลอดมันก็ชัดขึ้นทุกทีใช่ไหม
อ๋อ
ถึงกับออกมาการันตีว่าคนเสื้อแดงเนี่ยไม่ทำร้ายไม่มีนิสัยทำร้าย
อ้าวแล้วบางครั้งก็ออกมาพูดนะว่าการเคลื่อนไหวของนปชนี่ก็ไม่เกี่ยวกับผม
เออบางทีก็ว่าอย่างนั้น
อ่าบางทีก็ว่าอย่างนั้นผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งอะไรเขามันเป็นสิทธิ์ของเขา
แล้วพอ แล้วพอมีเสื้อแดงไปทำร้ายใครเขาบอกว่าไง
เออ เออ
เสื้อแดงปลอม
เออเสื้อแดงเทียม
<laughs> ไม่ใช่เสื้อแดงจริงเป็นเสื้อแดงเทียมเสียอีกอย่างนี้เป็นต้น
<laughs> เออ เอาละ
แล้วเราให้คนที่เป็นนักโทษ หนีคดีอาญาอยู่ต่างประเทศ
ครับ
บอกห้างเซ็นทรัลพวกเกสรท่านเกสรทั้งหลายเปิดเถอะ
อืม
ร้านเปิดเถอะ
ครับ
นักโทษเป็นคนเป่าประกาศขอให้เขาเปิดอาจารย์เปิดหน่อย เชื่อไหม
โอ้โหนี่ผมฟังดูแล้วนี่นะอาจารย์เหมือนกับแกเนี่ยไปกำกับการเคลื่อนไหวทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็เหมือนกับเป็นคนบัญชาการเป็นคนสั่งการเป็นคนอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังและที่สำคัญที่สุดเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเป็นตัวที่เป็นคนกำกับเกือบทั้งหมดเลย
ชัดเจน
เพราะฉะนั้นนี่คือตัวจริงเสียงจริง ไม่ใช่อยู่เบื้องหลังเท่านั้นอาจารย์
ครับ
เบื้องหน้าก็เป็นอย่างนี้
และถ้าดูว่าเคยพูดว่าพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อนะเอาผมกลับบ้านจำได้ไหม
จำได้ครับ
ตกลงมันทำเพื่ออะไรกันเนี่ย
อ่ะก็ทำเพื่อแกที่ครับ
อ่า <laughs> อ่าแล้วลองไปดูวันเดียวกันเขาพูดอีกตอนหนึ่ง
ครับ ครับ
อาจารย์ช่วยคลายปมให้ผมกันแล้วกันเขากำลังต่อว่าทหาร
เอาครับ อืม
ฟังแล้วเนี่ยมันฟังแล้วมันใช่หรือไม่ใช่อาจารย์ช่วยบอกหน่อย
ครับ
วันนี้ผมเห็นแกนนำก็พูดทั้งปอบ ทั้งให้กำลังใจซึ่งกันและกันเกี่ยวกับเรื่องว่าทหารจะออกจากลกฉุกเฉินทหารจะจะใช้กำลังปราบปรามประชาชน ผมขอให้พี่น้องย้อนคิดนิดนึงครับ ตอนสมัยคุณสมัครเป็นนายก สมัยคุณสมชายเป็นนายก ออกพรกฉุกเฉินและใช้ทหารได้ไหมครับ ใช้ไม่ได้เพราะอะไรครับ อับลำพังอำนาจนายกไม่พอหรอกครับ ต้องมีอำมาตย์สั่งอยู่ข้างหลังนะครับทหารถึงจะทำ เพราะฉะนั้นวันนี้ลำพังคุณอภิสิทธิ์เนี่ย สั่งทหารไม่ได้หรอกครับ ต้องมีอำมาตย์กำกับอยู่ เพราะฉะนั้นความเป็นอีแอบของอำมาตย์ จะเป็นที่รับรู้ทั้งโลกถ้ามีการสั่งปราบปรามประชาชนเพราะเขารู้นายกไม่มีปัญญาหรอก
แม่เรื่องนี้อาจารย์ครับปมนี้เนี่ยผมพูดมาหลายครั้งนะ เวลาพูดทีไรไม่ว่าทหารรัฐบาลศาล เป็นเครื่องมือของอำมาตย์
อืม
อำมาตย์สั่งได้ทั้งนั้น
อืม
และพูดอย่างนี้เกือบทุกคืนทุกวัน
อืม
จนแกท่องเข้าจะท่องอยู่เป็นคล่องปากแล้วว่า
อืม
อะไรก็อำมาตย์อะไรก็อำมาตย์เผลอๆจะถ่ายไม่ออก จะ
โทษอมาตย์
โทษอำมาตย์เผลอๆจะเป็นมะเร็งเฮ้ยอำมาตย์
อืม
ผมว่านี่แกเกิดอะไรขึ้น ผมเคยพูดว่าเอ๊ะช่วยหาหลักฐานมาแสดงหนึ่งทีทีหนึ่งสิ
อืม
ว่าอำมาตย์คนที่ว่าหรืออำมาตย์ตนใดเนี่ย ไปสั่งคุณอภิสิทธิ์ ซ้ายหันขวาหันให้ทำนู่นให้ทำนี่
อืม
สั่งทหารอย่างไรเมื่อไหร่และสั่งศาลเมื่อไรอย่างไรให้ยึดทรัพย์เท่านั้นให้ตัดสินจำคุกเท่านี้ คือผมถามมาโดยตลอดแล้วก็อยากจะถามอีกครั้งหนึ่งว่า ไอ้ที่พูดเนี่ย มีหลักฐานไหม
อืม
หรือว่าพูดส่งส่งไปอย่างนั้น
อืม ครับ แล้วที่เขาบอกว่า ถ้าครั้งนี้ทหารออกมาตามพระราชบัญญัติความมั่นคงคือออกมาช่วยดูแล
ครับ ครับ
ตามกฎหมาย เขาบอกว่าแต่ถ้าออกมาเที่ยวนี้แสดงว่าอำมาตย์อยู่เบื้องหลังอภิสิทธิ์แล้วก็สั่ง
เนี่ย
จึงออกแต่สมัยคุณสมัครคุณสมชายสั่งให้ทหารออกทหารไม่ออกเพราะว่าอำมาตย์ไม่ให้ออก
ก็ความคิดอย่างนี้อาจารย์มันพูดยังไงก็พูดได้ คือมันไม่มีเหตุผลรองรับกันเลย
ครับ
แปลว่าไอ้การจะพูดใส่ร้ายป้ายสีคนเนี่ยโดยไม่มีหลักฐานเนี่ยผมจะกล่าวหาคุณทักษิณด้วยเรื่องอะไรก็ได้
อืม
ว่าทำผิดอย่างนั้นทำชั่วอย่างนี้ประพฤติไม่ชอบอย่างนี้
อืม
แต่ถ้าไม่มีหลักฐาน มันก็เพียงสักแต่ว่าพูดขอโทษผมพูดส่งเดชเท่านั้นเอง
อืม
เพื่อเอามันเพื่อให้ดูว่าตัวเองดูดีเท่านั้น
อืม
ทีนี้ประเด็นที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือว่า เอ๊ การที่เขายอมปฏิบัติตามตามที่แกพูด
เออ
นะเนี่ยประเด็นตรงนี้อาจารย์
อืม
อาจารย์เองอาจจะอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ติดตามเรื่องนี้มาตลอดต้องช่วมต้องช่วยกันคลายปมกับผม ว่าเอ๊ะที่คุณทักษิณแกพูดบอกว่าถ้า ยอมเข้ามาดำเนินการตามพรกฉบับนี้
อืม
นั่นหมายความว่า อภิสิทธิ์เป็นเครื่องมือของอำมาตย์
อืม
มันมันทำไมตอนนั้นเขาทำทำไมตอนนี้ไม่ทำที่คุณทักษิณเอามาพูดเนี่ยอาจารย์ช่วยคลายปมหน่อยว่าเอ๊ะมันมีเหตุมีผลหรือเปล่า
ถ้าอาจารย์วันชัยดูเผินๆก็จะบอกว่าทักษิณถูก
เออ
เพราะเหตุว่าในช่วงที่พันธมิตรชุมนุม ทหารไม่ยอมออกปฏิบัติการ
ใช่
เออมันเป็นความจริง
เออ
แต่พอช่วงเสื้อแดงชุมนุมเมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วสงกรานต์
ครับ
ทหารออกปฏิบัติการ
ครับ
แสดงว่าทหารเลือกปฏิบัติคงมีคนแอบสั่งอยู่ข้างหลัง
เออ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 
เออดูเผินๆมันก็จริงหมดเลย
แล้วคนที่ก็เอามาพูดกันเนี่ยเออมันฟังดูมีเหตุมีผลนะ
อ่าแต่ถ้าไปดู
นะ
ตอนที่พันธมิตรชุมนุมมีระเบิดจริง
อืม
มีคนพยายามทำเรื่อง ทำเรื่อง